สินวารีหมดที่พึ่ง ซึ่งยังไง นางยักษ์เขาไม่ยอมจนได้ สินวารีเนี่ยพยายาม วิงวอนขอร้องสักเท่าไหร่แต่แล้วไม่ได้ผลเมื่อหล่อนหมดที่พึ่งหล่อนก็ตั้งจิตอุทิศสถาน มั่นใจอยู่ในธรรมทุกข้อ เพื่อต้องการ ที่จะให้ธรรมะนั่นแหละคุ้มครองเธอ พี่น้องครับกองทัพธรรมสามารถ ที่จะคุ้มครองสินวารีได้หรือเปล่า นิยายก็เรายังเป็นปัญหาอยู่นะครับผมก็ยังให้เหตุผลกับท่านไม่ได้ แต่ท่านพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมว่าธรรมะขององค์พระมหาสัมพุทธเจ้าเป็นของดี พี่น้องเคยพลิกพุทธประวัติดูบ้างหรือเปล่าครับ หากพี่น้องเคยพลิกพุทธประวัติดูท่านก็จะได้ทราบถึงประวัติพระองค์พระมหาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผจญมารกี่ครั้งกี่หน ไม่มีคำว่าพระองค์จะพ่ายแพ้มารเลยล้วนแล้วแต่พวกมารทั้งนั้นที่พ่ายแพ้พระองค์เพราะอะไรครับท่านเพราะธรรมะ สินวารีมาตั้งกองทัพธรรมอยู่ในดงป่า แต่แล้วพวกมารมาโจมตีกองทัพธรรม ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ เรายังให้เหตุผลกับท่านไม่ได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องขบคิดเอาเอง เอานะครับสนใจต่อกองทัพธรรมนิยายของเราติดตามต่อไปครับท่าน พ่อทำไมลูกพ่อหายไปไหนหลายวันเหรอคะ พ่อต้องการจะไปตายลูกพ่อต้องการจะไปตายถูกแล้ว พ่อจัดการหาเถาวัลย์เข้าแล้วจะผูกคอตายไม่ต้องการดูเธอเพราะกลัวว่า พวกนำไปแลเนื้อแล้วพ่อดูเธอไม่ได้ แต่ทำไมพ่อจึงกลับมาอีก เหตุผลมีลูก เหตุผลมียังไงเล่าให้ลูกฟังเถอะครับ ลูกไม่รู้แล้วนะคะ พระบิดาจะไปตาย โอ้ยนะทูน แล้วลูกว่าขอให้เมืองนาพอแล้วหนูพอใจ เราตามมาว่าพอให้นาไปไล่วัน แล้วนะทำตาพอค่ะ ไปโดนเนอะพอจะพาไปเนอะ ขณะนี้ที่พ่อเพิ่งมายังเวียงชัย ชงแลเทฟัง อย่าให้ลูกต้องนั่งนานพ่อ ไหนลูกพาหายจากลูกพาไปไหนนะคะ ลูกพา พ่อน่ะตัดสินใจแล้วว่าอยู่ไปไม่กล้าดูเธอ วันพรรคพวกนำเธอไปเลเนื้อแกล้มทุราจึงพ่อตัดสินใจจะไปฆ่าตัวตายลูกแต่ทำไมที่พ่อได้กลับมาเลยคะใครช่วยพ่อ พ่อเตรียมเถาวัลย์พร้อมแล้วที่จะผูกคอตาย แต่พอดียังมีนางนกตัวหนึ่งลูกเขาบอกว่าเขาเป็นนางนกเทวดา เมื่อพ่อได้เล่าเหตุผลต้นปลายเขาฟังหมดแล้วเขาก็ได้ให้เหตุผลกับพ่อว่า พ่ออย่ามาตายซะเลยนะให้พ่อกลับมาเมืองให้พ่อกลับมาเมืองถูกแล้ว ให้พ่อนำมาขอร้องจากพรรคพวกของพ่อ วันที่มันนำพรรคพวกมาแต่งงาน คือไอ้พระนันนำลูกสาวภริกามาแต่งงานและจักรุณนำพันธศักดิ์นำจักรุณมา วันมาแต่งงานที่เมืองเรานั่นแหละลูก เมื่อพรรคพวกมากันพร้อมเลยพ่อนะขอร้อง ว่าให้แต่งงานได้ก่อนจึงจะได้เนื้อและเธอปลอดภัยเฮ้ สาริกาเป็นนางนกจากสวรรค์บอกว่าให้แต่งงานได้ก่อนจึงจะแลเนื้อและปลอดภัยก็นั่นนะสิลูก ทีนี้พ่อว่าไงก็พ่อดีใจดิลูกพ่อจึงไม่อยากตายพ่อรีบกลับมาเลย ก็เพื่อจะมารอวันเวลาเลยลูกวันใดที่ พรรคพวกมาแต่งงานแล้วก็ พ่อจะจัดการขอร้องว่าให้แต่งงานได้ก่อนจึงจะแลเนื้อเพื่อจะดูและจะพิสูจน์ดูว่าเธอจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า อ๋อก็ดีแล้วล่ะค่ะพ่อถ้าอย่างนั้นเรียบร้อยค่ะ ดีมากทีเดียวนะพ่อนะหนูก็จะรอวันนี้ต่อไปก็ถูกแล้ว แต่หากว่าเขามีจิตใจช่วยเราจริงๆแล้วก็เราปลอดภัยแน่แต่เขาจะช่วยเราวิธีไหนนะพ่อนะพ่อก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าพ่อไม่ต้องรู้ว่าเขาจะช่วยวิธีไหน ขอแต่พ่อปฏิบัติ ตามคำกล่าวของเขาว่าไอ้แต่งงานไปก่อนจะแลเนื้ออะไรเรียบร้อยอ๋อดีแล้วล่ะค่ะ ถ้างั้นรอไปก่อนนะพ่อนะแต่หากว่าเป็นไปไม่ได้ตายหนูจะตายก็ให้เขาฆ่านะพ่อนะอย่าไปขัดจังหวะเขานะ เธออย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกสิลูกครับพ่อใจไม่ดีมาเธอตายแล้วพ่อไม่อยากอยู่ พ่อไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจอะไรหรอกค่ะ แล้วแต่มันรอไป ต้องแอบกัน วันเวลามันถึงมา พ่อน่าเศร้าใจ ถ้าเขาช่วยออกไม่ได้ ลูกยอมตายนะทุก เราเกิดมาแล้วจะต้องกลัว ต่อความตายทำไม มาทางนี้แต่พอใครอาสาใจมารับไล่แต่ละคืน บิดดอน ให้พอเชิญงูโล ถึงก็จะคายลูกตายกันไม่ว่าพอนะ ไม่กลัวยาติกาเขาจะหลอก พอกายาโทโซ ตายเพื่อประเทศชาติความสามารถก็ตีโอ ถึงชาวทานโนแม่และพ่อเขาจะต้องพอใจ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม รวมทั้งล่างนะแม่ เราเกิดมาลีกนะความตาย แล้วแม่ป้าพ่อลุง จะลีกได้ที่ไหน จะพอคนเราที่เกิดมาไม่ว่าใคร ต้องเสียใจทุกๆนาย ไม่เหลือเลย ต้องเขตฟ้าและโลมานี่เป็นของที่ไม่เที่ยง จะเลียกเลียงได้อย่างไร และอยากใจ แต่ใครกล้ามาช่วยไหวนู้ไม่ตายเลย น่าทำใจจะปลื้มใจ ไปทุกวัน ทุกคืนวันจะหลับนอนนอนไม่สบาย ต่ออะไร พี่น้องนางไฟควัน ยังคว้าคอยวันไม่ว่าพี่ฟ้ามันจะตั้งหนักชันเจ้าอยู่ฟ้า จะเบอร์ไว้ข้าโล จะตั้งหนักชันเจ้าอยู่ฟ้า วันเออไว้ข้าโล เอาน้องหน้ามาพอดี ถึงนาทีที่ผมจะต้องบริการมันได้ทำทั้งหลาย ขอบใจพี่น้องที่มานั่งนะทั้งยิ่งชายถึงป่าหญ้าป่าทราย ยิ่งและชายช่วยสนใจ ผมไม่มีอะไรจะมาควัก ได้ลมเสียงหรือคุยปากมาควักควัง พอหรือน้องหน้าโรงนั่ง ที่แม่มาควังน้อยใหญ่ ถ้าไม่รุ่งเรืองสว่างดีน้องหรือปีตัญญาไปเดียวท่านไม่ปลอดภัยผมคงใจนาใน ให้รุ่งเรืองสว่างดีคนตัดแม่ปลา ถ้าท่านจะกลับแข ตามจุดหมาย ก่อนจะไปปลอดมานั่งหน้าลงนั่งน้องใจ ผมจะได้บรรยายเพื่อจะให้เข้าใจ กองทัพธรรมที่จะนำมาเสนอท่าน บริการแด่นิ่งชายนายน้อยใหญ่ เพราะตีซ่องมานาฬิกานะมาไรๆจะคว้าเติมไตเป็นนิทาน จะเสนอทานทั้งวง จะคว้าเติมไตเป็นนิทาน เฮ้ยพี่น้อง จะเสนอทานทั้งวง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถึงเวลาแล้วครับท่านที่พวกกับผมชาวคณะหนังตะลุง จะได้เริ่มบริการให้ความสำราญแด่ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ชมเสียเลยนะครับ ในนิยายกองทัพธรรม ซึ่งเราชาวคณะหนังตะลุงเคล้าน้อย และร้านค้าค้าของคุณนำภูมิใจเสนอท่านจากอันดับต่อไปนี้ครับ แล้วไม่อาตีแล้วไม่อาตา ก็บาปเลย แล้วไม่อาตีแล้วไม่เอาทาตีป้อมบุกกบาปเลย รู้สึกว่าเธอสบายใจเป็นม ที่สั่งให้น้องควาวารินกับมนตา ไปแต่งงานกับนุชชาโทรหาที่ธานี ทองครับ ผมรู้สึกว่าสบายใจที่สุด ที่ผมได้ให้จดหมายกับน้องวารินและตลอดถึงน้องสุมนทาว่าให้ไปแต่งงานกับน้อง ปิ่นนรงค์น้องชายผม แล้วใช้แก่คุณจักรนรินทร์ไม่ต้องการแหละครับเรื่องผู้หญิง คือผมน่ะไม่ต้องการครับอ๋อใช่แก่คุณไม่ต้องการเลยครับเพราะผมตั้งใจจะไปบวชครับอ๋อ ว่าน้องมีตั้งใจจะไปบวชถูกแล้ว คณีสละเรื่องผู้หญิงถูกแล้วอ๋อ กลับใจได้แสดงว่าจิตใจของน้องห้าได้อย่าง นี่ถ้าคนอื่นไหนแก้ว ก้าวแกพบผู้หญิงมา จะต้องลงไล่ไฟฟัน ในสวดทรงของผู้หญิงทุกคนที่มีเสน่ห์ไปแล้ว แต่นี่จิตใจแกห้าไม่ได้เลยมึงเลย จะสำคัญมาก คิดแต่จะบวชอย่างเดียว ใช่ได้รู้สึกว่านาบูหลมบูหลม ก็บูชานี่บูหลม เล่นก็ไม่เป็น จริง รู้สึกว่าจิตใจของแกดีที่สุดเลย ถ้ากูเพราะเลยจองกู ก็ชวนผู้หญิงกูบวชไม่ลง มันจักก็ไหนว่าใจหญิงผู้หญิงไหนอยู่ได้จองกู เฮ้ยสวดทรงของเธอมีเสน่ห์ดังเพ ไม่รู้มีเสน่ห์หรือมึงไม่เห็นเนี่ยจองป้านุ่งเคยรู้จักนุ่งแล้วไหนรู้ ไม่นุ่งแล้ว ปรีดทั้งเพลงไหมเนี่ย กางเกง คิดว่าก้องเคยเจ้าไหนไม่ตองเตด ต้องเจยเพื่อ ปรากฏอยู่บนเบื้องหน้าอ่ะ ปรากฏอยู่บนเบื้องหน้าไม่จริงไงครับ กันนี้บวชลง กูมากูบวชไม่ลงพุทธ คิวไม่อ่ะมันเกี้ยนเขาไอ้จองมึงกินแล้วไปนะปากไม่แดงมันเต็มเขา ตาไม่ดำมัน ทุกเรื่อง กูมากูบวชไม่ลงเลยแต่นี่รู้สึกว่าจิตใจกัน ห้าไม่ได้ห้าไม่ได้อะใจได้คนปณี ก็เราจะไปหลงด้วยรูปหลงด้วยเสียงหลงด้วยกลิ่นและหลงด้วยสัมผัสมันไม่มีผลประโยชน์ในทอง ให้เราพิจารณาว่าอวัยวะทุกส่วนมันเป็นของปฏิกูลกับเป็นของปฏิกูล เมื่อรู้ความหมายแก่ของปฏิกูลอะไร เดี๋ยวก็ใช่หน้าตีมาจองปฏิกูลนะ ไอ้นุ่มหรือใช่หน้าตี เอ้ยของปฏิกูลของปฏิกูลคือหมายความว่าของที่ชกกับลบ หรือเรียกว่าของที่ไม่น่า ปฏิกูลยังไง กูไม่รู้ฟังนี่ กูนึกว่าของปฏิกูลของน่ากินน่ากิน มึงแต่มึงไม่รู้ฟังร้อยหรอ เอาละครับแก้วทองครับพวกเรารีบเดินทางต่อไปครับครับเชิญเลยครับ แล้วในโอกาสแม่ชนโยธากาปาไป ถ้าพบพระไหลพุ่มพระนวด ทองนาจะก็บวชสักวัน ได้อยู่ในร่มผ้ากาฟ้า รู้สึกว่าผมเป็นสุข แล้วมันจะถูกแม่โลกา เหมือนอยากได้ขึ้นสวรรค์ รีบเดินทางไปในโยธานิพพากายัม ไปถึงศาลาวันพระมุนี นำแก้วทองสองปีทีขาด เปลี่ยนหมายว่าการรู้ทางกลางแสงสี รู้สึกว่าเป็นโชคของกุมารแฟนจะดีพากายไปเจอมา กับนางสาวฟ้านะพี่ลอย พากายไปเจอมา นางสาวฟ้านะพี่ลอย แก้วทองครับมาทางนี้สักหน่อยนะครับ ตอนช้างก็มาจากไหนไม่ครับผม มาแล้วครับมา แล้วแม่แปลกจิตแม่ตะกะทองยิงสงสัย สัตว์พวกนี้มันมาแท้แต่เลย แอบจะไม่มีมากมายแต่มันแต่ทองดูไล่ฟัง ทอง สัตว์พวกนี้มันมาจากไหนนี่ครับ มีนานาชนิดซะด้วย แม่ไม่ทราบมาแต่ไหนครับ คุณดูสิครับสัตว์ที่เคยเป็นศัตรูซึ่งกันและกันก็มาอยู่แห่งเดียวกันครับสัตว์ที่เคยเป็นศัตรูก็มาอยู่แห่งเดียวกัน เอ๊ะแปลกจริงกับแปลกมาครับเข้ามากันจากไหนนี่นะไม่ทราบมาแต่ไหนครับ เสียงใครอ๋อทอง เอ๊ะ พูดได้นะทองนางช้างตัวนั้น อ๋อพูดได้ไอ้แก้วช้างนั้นเหรอ กูจ้าลูกเจ้าก็อยู่ในเอามั้ง มึงรู้หรือว่าลูกเจ้าอยู่ไหน กูเห็นนั่นนกพูดได้ลูกเจ้าอยู่ไหน นี่ต่างพูดได้ก็มาแง่ จะตัวนึกข้องปนันมามีไหมอ๋อไม่แง่อาจจะมีขึ้นก็ได้ ไม่นางช้างครับ กระผมยกพระราชของกษัตริย์แห่งนครโพประสานครับผมชื่อจักรนรินทร์คนนี้นายทองนายแก้วเดินทางมายังไร้จุดหมายทำไมนายช้างพูดได้มายังคนเหรอครับ อ๋อฉันพูดได้มาตั้งแต่เกิดค่ะอ๋อพูดได้มาตั้งแต่เกิดค่ะ เอ๊ะแปลกจริง แล้วแม่นางช้างมาเป็น หัวหน้าคุมพวกบริวารเหล่านี้อยู่เหรอค่ะ แม่นางช้างมาเป็นหัวหน้าค่ะ มาควบคุมเขาทำไม ฉันมาอบรมธรรมะค่ะอ๋ออบรมธรรมะค่ะ ธรรมะอะไร ธรรมะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้า อ๋อ ธรรมะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วเธอมาอบรมเขามาอบรมเขาให้เขาปฏิบัติศีลห้าโอ้แปลกจริง แล้วแม่นางช้างรู้หรือศีลห้าค่ะเพราะฉันเคยอบรมมาดีแล้วสัตว์พวกนี้เป็นไงบ้าง สัตว์พวกนี้เมื่อฉันอบรมเขาก็รู้สึกว่าเขาน่ะ ปฏิบัติธรรมะได้ดีเลยค่ะ อ๋อปฏิบัติธรรมะได้ดีค่ะมีศีลห้าประจำใจทุกตัวโอ้เก่งมากทองไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ้อมจัดโยศตะปนัน โยศจังเหรอ แปลกจริงกับแปลกมากับ ทีนี้ต่อไปในเมื่อพวกเราปฏิบัติธรรมะกันอยู่อย่างเพลิดเพลิน องค์ชายขากรุณาช่วยพวกเราด้วยเถอะค่ะทำไม มีมารตัวหนึ่งจะมาจับพวกเรากินฉันขอร้องว่าไปหาสัตว์ที่ไม่มีธรรมมันไม่ฟังค่ะมันยังจะกินจนได้หากองค์ชายเมตตาแด่สัตว์ที่มีธรรมะกรุณาช่วยนะคะ โอ้ว่ายักษ์จะมากัดกินพวกคุณค่ะ เราจะช่วยก็ไม่ทองก็ต้องควรช่วยครับ ในเมื่อเขาเป็นสัตว์ดีและมีธรรมะเราต้องควรช่วยครับนั่นแหละอย่าว่าแต่คนนะครับกันสัตว์ถ้าดีก็เราควรช่วยได้เพื่อเป็นประโยชน์ครับ เอาเลยครับนางช้างตั้งนั้นผมช่วยคุณครับกรุณาช่วยเถอะค่ะกรุณาช่วยด้วยครับ กรุณาช่วยด้วยครับกรุณาช่วยด้วยครับกรุณาช่วยด้วยครับ เล่นได้ก็ตามนะ กรุณาช่วยด้วยครับ โอเคจะเหลืองอ่ะ นักกู้นี่ เราต้องช่วยกันนะทองนะ ถ้าอย่างนั้นบอกไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันกลับซะดิแก้วบอลกลับไปแต่แก้วนั้น อ๋อ นี่ยักษ์คือหัวปลวกเดียว มึงยักษ์คือยักษ์ มึงยักษ์คือยักษ์ตามยักษ์ ใช่ข้าเป็นยักษ์ ชื่อเพื่อพันธุลัน ชื่อน่าจุ่มเลยนะ อะไรอ่ะพันธุลัน มันว่าพันธุลันไม่ใช่พันธุลันอ๋อไม่รู้ มึงชื่ออะไรเว้ย ชื่อชี่แก้ว นี่ไอ้ตอง นู่นน้องจักนายยิน มึงเลยมากินชักใช่ข้าเองจะมากินสัตว์ มีอยู่ก็ลองให้มึงครับนี่ครับแม่ ข้าไม่กลับไม่ได้กินสัตว์และข้าไม่กลับ อย่ามากินก็ชัดแค่นี้ก็มีตั้ม ไปหาชักตีไม่มีตั้มไม่ไปไม่ได้กินสัตว์พวกนี้ไม่ได้ไปเด็ดขาด แล้วเรื่องอะไรพวกแกที่แกมาเป็นก้างขวางคอพวกแกมาก้าวไก่ใครจะกินพวกแกซะเลย อยากกินกูกินไอ้ทองของมันอยากกิน แล้วมึงอ่ะกูคุ้ม กูไม่ยอม กลับสตินางพันเขาไม่ยอมกลับไอ้จักรนรินทร์มาเรื่องอะไรของมึง ไม่ได้เรื่องอะไรผมแต่ผมสงสารสัตว์ไปหาสัตว์ที่ไม่มีธรรมไม่ได้หรือไม่ไป กูไม่รู้จักคำว่าธรรม ทำอะไรอ่ะ ทำไมไอ้ทำมาของพระพุทธเจ้ากูไม่รู้จักว่าพระพุทธเจ้าหน้าตายังไงกูไม่เคยรู้ประวัติ โยไม่โยเขาให้ไปอยากเห็นนี่กูไม่ไป โอ้อีเป็ดนี่มึงอยากกันนักกันกับไปนั้น มึงไม่ไปเหรอ มึงอย่าลืมว่ากู จะกันตายเหรอบามา ไปกูไม่ไป ไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอ เออมาเลยนะครับ ไปกูไม่ไปนี่ ไอ้ย้อยไอ้ตัว มึงไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอมึง อย่าแม่มีเล่นเลยกูมีเล่นเหรอมีเล่นไอ้ย้อยแต่งเคยเห็นมีเล่น อย่าลืมว่าผมคว้าชายจากนรินทร์นะ ตามตายคว้าชายไหนกูไม่ไป มึงอย่าลืมว่ากูไอ้ทองนะ ไอ้ทองวันนี้ไปตายทองแต่แรกกูบอกมึงรู้เนี่ย ทองแต่แรกทองวิทยาศาสตร์ทองเทียมทองแดงทองจากไทยแต่วันนี้อย่าลืมว่ากูทองบุญนำ ไอ้ทองมันทองบุญนำไม่เอามันนะ กูก็อย่าลืมว่าเวอร์นี้แก้วพิตเตะกันเตะแก้ว ข้างทางแก้วเตะ แก้วเลี่ยมก็หัวแต่วันนี้แก้วว่าขวดขวด แก้วว่าขวด เออกูบอกให้ไปกูไม่ไป มึงไม่ไปมึงทำไมเหรออยู่ให้ไป พวกเองมาห้ามกูกูจะกินด้วยเลย กินไก่กินยองนะกินนะถ้ามึงอยากกินกินเลยกินเลยกูให้กินเลย ตัวขนาดมึงนะกลืนทีเดียวเลย ถ้ามึงชิงคืนนะคืนนะคืนนะ มึงอยากตายแล้วไม่ใช่อยากตายคืนนะคืนนะคืนทั้งตัวนะเออ คืนนะเห็นไหมว่ากูเข้าไปอยู่ในพุงอะตายโอ้ไงลูก ไม่มีทางมึงตกเข้าไปในคอของกูหรอก รับรองว่าเครื่องย่อยอาหารของกูย่อยมึงแหลกเลยเอออ๋ออ๋ออ๋อมึงอยากตายมั้ย เออไอ้เปรต ไอ้มือไปแล้วมึง อยากกินอะไรไอ้แก้ว